อ้าว สวัสดีครับน้องคน สวัสดีครับ สวัสดีน้องคุณสวัสดีน้องคุณด้วยน้องคุณด้วยน้องคุณ ตอนนี้เรามาไหนกันเรามาไหนกันนี้ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะ ที่จังหวัดระยองนะครับ บ้านเพนะฮะ นี่ตั๋วนำเข้าไปตั๋ว ครับสองคน สองคนครับ ขอบคุณมากครับ อ่า ไปเลย มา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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย รู้สึกน้องคุณจะไม่สนใจปลาฮะสนใจเสียง เสียงในน้องคุณดูเลยเสียงใน มาน้องคุณ จุ้ยจุ้ย คุณดูดูอะไรข้างในเนี่ย น้องสนใจเสียง นี่คุณดูปลาก่อนดูปลาก่อน นี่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  อือหือ เอ้ยพี่เล้งไม่ได้มางานนี้พี่เล้งไม่ได้มาดูก่อนเนี่ยโอ้โหปลาไหลแน่เนี่ย ดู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 ฮะอือหือ ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่จังหวัดระยองครับ มีปลาทะเลหลากหลายให้เราดูนะ มีแนวปะการังต่างๆ ให้ให้ให้ดูด้วยภาพประกอบแนวปะการังนะ ใครที่มีเวลาว่างนะครับผมเชิญมาพาลูกหลานมาเที่ยวที่นี่ได้นะ น่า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 ดูมากฮะโอ้โหปลาตัวโคตรใหญ่ฮะ ตึ้ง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 อุ้ยลูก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 นี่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  ดูปลาเนี้ย อือหือ ใหญ่มาก น่าเป็นปลาเก๋าแน่ตัวนี้ปลาเก๋าแน่นอนตัวใหญ่ปลาเก๋า ใหญ่จริงๆฮะใหญ่มากเลยฮะ อือหือ ต่อไป พอดึงให้ไหม นี่ โอ้ยรู้สึกว่าคนไม่ไม่ไม่ร้องวันนี้ไม่ร้องใจนั่งรถไม่ร้องอันนี้ รู้สึกคึกคืนลานตาลานตา ลานตา โอ้ย นี่มองปลามองปลา โอ้โห โคตรใหญ่เลย ใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงใหญ่มากจริงนะ โอ้ย ทางเดินก็ค่อนข้างโอเคนะ วันนี้คนก็คืนนิดนึงวันนี้วันหยุดนะครับทุกคนพาครอบครัวมาเที่ยวกันนะ คึกคืนมากเลยเนี้ย โอ้โหเนี้ยมีปลาให้ดูเยอะนะ อ่าอันนี้ ปะการังลายนกยูงฮะอือหือเลยฮะสวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริง อ่าไปต่อครับดูต่อครับ อือหือ ปลาเยอะจริงๆอันนี้ จริงๆโอ้ย หลากหลายลานตานี่น้องคุณเป็นไงบ้างน้องคุณชอบไหม ชอบไหมอันนี้ เออไม่ตอบอีกแล้ว เยอะมากนะปลาดูนะฮะ ปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับ อืม ดูนะฮะ นี่มีหลอด หลอดตู้ปลาด้วย โอ้โห โอ้โหสูงนุดนุดนุดเลย นี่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 ฮะ สัตว์ทะเลหายากฮะ ที่นี่ถือว่ากว้างนะครับผมสำหรับระหว่างค่าตั๋วของเด็ก เด็กน่าสิบบาทมั้งผู้ใหญ่สามสิบฮะส่วนเด็กสูงไม่เกินร้อยยี่สิบเซนนะฟรีนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุ เกินหกสิบปีครับฟรีเหมือนกันนะ วันนี้คนคืนคนเยอะมากจริงฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูเต่าน้อยพี่เล้งหน่อยที่หาเต่าน้อยพี่เล้งหน่อยเต่าน้อยอยู่ไหนเต่าน้อยเต่าน้อย เต่าน้อยพี่เล้งอยู่ไหน ดูเต่าน้อยพี่เล้งให้หน่อย อุ้ยเต่าน้อยอยู่ไหนเต่าน้อยอ่ะนี่นี่นี่เต่าน้อยอยู่นี่เต่าน้อยอยู่นี่ เจอเต่าน้อยพี่เล้งแล้ว นี่เต่าน้อยพี่เล้ง ดูเนี้ยเต่าน้อยพี่เล้งฮะ นี่เต่าน้อยพี่เล้ง เฮ้ย จริงมันคือแต่ เต่าน้อยพี่เล้งเต่าน้อยพี่เล้ง เต่าน้อยพี่เล้งครับเต่าน้อยพี่เล้งเต่าน้อยพี่เล้งเต่าน้อยพี่เล้ง อุ้ยเต่าน้อยพี่เล้ง ดูแล้วเต่าน้อยพี่เล้งเออหนึ่งตัวผ่านไป สองตัวผ่านไปเต่าน้อยพี่เล้งครับ เต่าน้อยพี่เล้งหืมเยอะจริงๆนี่เต่า เต่าเยอะจริงๆฮะ เต่าน้อยจริงๆเต่าน้อยจริงๆฮะ นี่แผนผังปลาในในในเมืองไทยนะครับปลานี่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ อยู่นี่นี่เองคุณอยู่นี่นี่เองแล้วไปไหนโอ้โอ้ย ฮะ
สัตว์อันตรายไปดู
ปลาอะไรนะ มีอะไรนะ อ๋อ การเพาะสาหร่ายเนี่ยเพาะสาหร่ายใครสาหร่ายพวงอุ่นนะสาหร่ายพวงอุ่นนะใครอยากจะเพาะขายมาดูที่นี่ครับ นี่การเพาะ อือหือสาหร่ายพวงอุ่นตรงนี้ มีน้ำจิ้มหน่อยนะสุดยอดสุดยอดนะ ยอดพอ นี่ เอา ไปต่อไปต่อไปต่อที่ห้อง นิทรรศการประมงนะครับนี่ นี่เรือนะเรือนะครับ นี่เรือ ยกเรือทั้งลำมาไว้นี่เลยนะ นี่ครับ นี่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านมาเปิดมาเปิด เปิดฟื้นมาเปิดโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลนะครับ บรรยากาศเด็กๆนะสนุกใหญ่นะขึ้นเรือครับ สนุกใหญ่นะ เรามาต่อกันนะที่ ซุ้มแมงกะพรุนนะ นี่แมงกะพรุนแมงกะพรุนครับแมงกะพรุน แมงกะพรุนนี่ นะ เป็นแผนผังนะ เดี๋ยวคุณเรามีแมงกะพรุนให้ดูด้วยแมงกะพรุน นี่แมงกะพรุนนี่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 แมงกะพรุนน้องคนดูแมงกะพรุน นี่แมงกะพรุนน้องคนด้วยนี่ ไม่ร้องอันนี้ไม่ร้องอันนี้ไม่ร้องอันนี้ไม่ร้องเจ๋งเจ๋ง มองใหญ่มองใหญ่ ตรงนี้ฮะแผนผังโลมาพบในเมืองไทยนะครับโอ้ยที่นี่อากาศเย็นดีมันเป็นพัดลมก่อนนะโคตรเย็นเลย เย็นดีไม่ร้อนเลยฮะ นี่ นี่ก็เป็นปลาเก๋าแน่เลยปลาเก๋าแน่เลย ตัวใหญ่ฮะ นี่ของปลาครับ นี่ น้องคุณไปหาปลาเปล่า ไปหาปลาหรือเปล่า ดึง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  นี่มันไปหาปลาหรือเปล่าน้องคุณ วันนี้ไม่ร้องครับวันนี้ไม่ร้องนะแต่ไม่ค่อยยิ้มแค่เองตื่นเต้นกับปลาอยู่ครับดูปลา ดูปลานะ อ่า โอ้ยตื่นเต้นคนคนเยอะ คนเยอะนี่คนเยอะ คนเยอะ มีสาวเหล่ด้วยนะเมื่อกี้มีสาวเหล่คุณด้วยนะโอ้โหเสน่ห์เด็กเด็กๆเลยมีสาวเหล่นะ อ่าโอเค อ่าเรามาถึงทางออกจริงมีเยอะนะแต่เดินด้วยความเดินว่องไวฮะ ว่องไว ถึงทางออกละเดี๋ยวออกละ จะออกแล้วดึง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 อ่าอยู่ที่ก็ถ่ายรูปก่อนนะครับ ดูปลาไปก่อนระหว่างรอนี่เอาไปลุยต่อครับ ตึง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  ตึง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  นี่ ดูมง นี่ครับน้องคุณหันหน้ามาหน่อยเช็คหน่อยปิดทริปแล้วคนครับ คุณ หนึ่งสองกึกนี่หาทางออกก็มีปลาให้ดูนะปลา มีปลาให้ดูอีกนะครับทางออกนะ
ไม่มีสัญญาณเลย
ที่สายฉกดูว่าขายอะไรเนี้ย นี่ นี่มีของขายด้วย มีของขายด้วย เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วจะจำได้
อันนั้นที่ชลบุรี
จำดีเหมือนกันเลยนะมีที่ขายอย่างนี้เหมือนกันนะ
คล้ายกันเลย ใช่
อ๋อ นี่ของที่ระลึกนะครับฝากซื้อของที่ระลึก
เฮ้ย
กาทำไมอ่ะ
ลองไม่ได้นะ
ติดไหมเหรอ
เออ
เอาขีดมือก็ได้เอาเอาให้ลองมือเอาเขาไม่ว่าหรอกติดหรือเปล่า
หัวแตกสีดำ
สวย
สีดำ
อ่ะจะสละให้ลองให้เอาลองลองดูในมืออ๋อ ติดไหม
สีดำหมดเลยนะ
เอาก็สีดำไหมเอาเปล่าล่ะ
เอาสีน้ำเงินหรือสีทำงาน
อ่ะโอ้โห ที่ระลึกดีกว่าครับ
จบแล้วไม่ได้แล้วไป
อ่า มีสีดำหมดเลยไม่เอาอีกอะอดอฟอดอฟ เป็นดอฟฟิลเลอร์นะดอฟเต่าฮะ นี่ เฮ้ยนี่คุณรู้สึกมองใหญ่อันนี้มองใหญ่เลย
เต่าน้อย
เต่าน้อยพี่เล้งเต่าน้อยพี่เล้ง
หมวก น้องคุณคงใส่ไม่ได้หรอกหมวก
มันใหญ่เกินครับ
อืม
ไซส์ใหญ่เกินไปใหญ่ มีไซส์เล็กเล็กสุดก็น่าเป็นเนี้ยจอย เล็กสุดก็ใหญ่ดีครับ
เออ
ก็เป็นขวบอะ อ่า โอเคครับทริปนี้ก็จบนะครับที่ สถานที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ ระยองกรมประมงนะ บ้านเพนะครับผม เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ